อืม สบายดีสุขผู้สุขคนครับผมข้าวนำกันครับ วันนี้ หมกหน่อไม้ครับวันนี้ครับ มาแกงหน่อยนึง ก็โหระพาครับ หอมแดงหอมแดงเบิดหอมแขกก็ได้ครับ พริกทอด โอ้ หมกหน่อไม้ หมกลาวๆบ้านเฮานี่นะครับหมกบ้านเฮานี่ มาครับผมโอ้ลูกโดดอะ ลูกโดดนี่ หมกลาวๆบ้านเฮา บุ้ย นะครับ หมกหน่อไม้ครับผม อืม อืม พริกทอด ลมเย็นสบายครับมัน บ่มีหนังหมูใส่นะครับเนาะใส่หมกเตอหมกหน่อไม้นี่นะครับ โอ้ อืม อืม กินยำได้ ได้กันทุกแท้ครับ อืม โอ้มันคือทอด อืมลูกโดดนำมาเนี่ย งัดลูกโดดนำครับ โอ้ครับครับ อืม ลูกโดดบวกกับ ซอสนะ ครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ สบายดีครับกินข้าวนำกันครับผม